เก็บมาทีนี้เก็บมาเฮ้ย
เออเอาใส่กับตะกร้าลูก
เก็บมาเก็บเก็บ เออโอ้ นั่งดิ นั่งดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างค่ะ โอ้โห ใครมาเล่นกองตูดอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> สภาพคุณยาย คุณยายเห็นหรือยัง
งามเสียละ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วใส่พ่อใส่เอามาให้ผมบ้างเนี่ย
โอ้ย มีนั่นไหนวะนะ
<laughs> หัวหน้าหัวหน้า
เดียวบ่
<laughs> คุณยายยังไม่เห็นนะคะ
ห่วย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  วิ่ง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 
อยู่เฉยๆไม่เป็นเลยปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะขาเพิ่น
โอ้ยจะไปเรียนใต้ช้าง
<laughs>
เฮ้ยจะไปเรียนใต้ช้าง
หนูไปชวนพ่ออ้วนเลยเร็วไปไป ช่วยพ่ออ้วนไปเร็ว อ้วน เสียงเถียงด้วยเถียงด้วยปิ้ว <laughs> ปิ้ว โอ้ยเนาะเอาใส่หลังจากของแล้วก็ใส่ให้มันหลุด เอาหลบเด้อหลบเด้อ
โอ้
พ่อเปาหลบนะพ่อเปา
ไม่ต้อนยังไง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะเอาไม้งาไม้ออกแน่นั่น พุ่นน่ะขาเพิ่นขาเพิ่น พี่มานั่งทางพี่พี่
โอ้ยเนาะ
มานั่งทางพี่พี่ ได้ศาสตร์ไปแล้ว
ไปแล้วรักษา
ผมอยากนั่งสาดเข้า เอา โอ้ย ป้า
โอ้หมิ่นพร้อมมะ
เหม็นบอมเปล่าวะ
หมิ่นนะ
คุณยายแม่ไหนเห็นนั่นน่ะ กะคุ <laughs> คุถัง
เฮ้ย
คุณยาย ไปแล้ว ยายบอกว่าต้องกินในครัวเลย
นี่เอาใส่กระตาเนี่ยมันกินนี่
สายฟัง ต้องใช้พลาสติกอย่างเดียว
เป็นอีหยังกระดอกกระเดี่ยบ่ให้ยั่งอีหยังกระยางเนาะ
ช้างพังครับผมเป็นช้างพัง
นั่งลง นั่งดีๆ
จับหัวอย่างเดียวเลย
ดื้อเรียวหางดี ตีตัวด้วยมั้ย
ไปเก็บขวดแม่เปาไปเก็บขวด
นั่งลง เอ้ย
ไปเก็บขวดมินเฮ็ดไรนั่น
นั่งลง
ไปเก็บขวด
มาพี่มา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  มา มา มา
ไปเก็บเลยตัวเองทำอ่ะไป
มาเก็บเลยมาเก็บเลยผู้ใดเฮ็ด มา มา เก็บ เก็บนี่ เก็บมา เก็บเออเก็บมาเก็บเก็บมา
เหยียบก็
เก็บมาทีนี้เก็บมาไป
เออเอาใส่กระตะกร้าลูก
มาลง เก็บมาเก็บเก็บ เก็บมาดิ มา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 เก็บมาเร็ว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  มามาเก็บมา หมุน มามามาพี่นะ หมุนเก็บ มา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 พี่หมุนมา เก็บ เอากินก่อนเอาเก็บนี่ไหม เก็บมาพี่นะโมเมนนะพุ่น โมเมนเก็บเห็น หมุนมา หมุน เก็บมาเก็บเก็บพี่นะมามา เนี่ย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  เนี่ย เออ เก็บมาเก็บ
เก็บเก็บลูกเก็บ
เก็บมาเออเก็บ เก็บมา เก็บ เก็บมาเก็บเก็บ เก็บเดี๋ยวมาเนาะ
เก็บเร็วเก็บเก็บ
เหยียบไปก่อนเหยียบก่อนเก็บมาเก็บดีเก็บมา เก็บสูง สูงเอาแค่นี้
เอาใส่เอาใส่เอาใส่
เอาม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 า
โอ้โหเก่งเก่งครับไปไปลูกไป
เอาก่อน ไปไปเออเอาเก็บมาไหมถอยไป
เหลียวง่ายบ่
ถอยไป เก็บมา เก็บมาให้ดี เออนั่นแหละคนนั้นเก็บมาเก็บ
ต้องเหยียบก่อน
เก็บมา เก็บ เฮ้ยเก็บมา
ต้องเหยียบก่อนครับมันยังคือ
เอา เอา
ถึงจะเก็บง่ายครับ
เก็บมา
เออเก่งเก่ง
มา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 เอาลงเอาลง เอาลงเอาลงเออจำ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  เก็บมาเก็บมาพี่พี่มามามานี่นี่นี่ ถอยก่อนไว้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 ตั้งพีมาตั้งแล้วโอ้ย ไปอาลาด
พอแล้ว เก็บเองหลุดเจ้า
ไปแล้วไปแล้วไปที่แล้วไปที่แล้ว
ไปไหน เล่นอยู่นี่แหละพุ่น
สายกวน
ไปใส่เห็นคุณยายบ่ คุณยายเฮ็ดอีหยัง
อืม เออไม่ใช่คืนเอาหนัง เออหนังเลยดิ เออดิ เออโอ้ นั่งดิ นั่งดิ นั่งนั่งเอาเอาเอามามามา เอาแล้ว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  นั่งลง โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าซ่านะ เดี๋ยวโดนเลยนะเฮ้ยเฮ้ยตั้งหลังแล้วตั้งหลังแล้วหายสี่แล้ว มา นั่งลง นั่งดิ
มิ่งว่าใครใหญ่ครับแถวนี้ใครใหญ่
เฮ้ย
มิ่งว่าใครใหญ่ครับแถวนี้
เฮ้ย เบื้องหมุนคุณลุงคุณลุงเอ้ย
โอ้
โอ้ก่อนจีดิน เฮ้ย โอ้ยหางพูดอ่ะ
<laughs> มาต้องมาเล่นดินผมเลยมิ่งว่า
โอ้ มันบินผม
เอา
เอา
อุ้ยตื่นตื่นตื่น
เอา เอา
ป้าดคือก้อนใหญ่แท้พ่อ ก้อนนี่ไหม
เฮ้ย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 
ปุ่นนะปุ่นนะ อย่ามาไก่ผม
โอ้ อันไหนมันตัวใจ
ขยับไม่ได้เลยค่ะ
ถอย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 
ล่มขึ้นแลนดีแถมอิงเนอะ เหมือนเขาไปยัง
ล้มเดินล้มเดิน ล้มเดิน ไปออกไป
โอ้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  จะอีหยังเอาของ
เจ็ด เจ็ดบอกตรงๆ
อ้าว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 อะไรอะไรครับอะไรเตะใบไม้แล้ว
พูดหน่อย
โอ้โหหาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่อง หาเรื่องเก่งมากค่ะช้างยักษ์ตัวนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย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 
หมุนคุณลุนหมุนคุณลุน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาหมุนไปฟังหมด พี่เดียวว่าเล่นน้ำผมป่ะพี่เดียว พี่เดียวว่าเล่นน้ำผมป่ะ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ย รถไซบ่อยากเล่นรถไซบ่ฮะ พูดพูดพูดจะกินกองแล้วจะกินกองแล้ว อ่า
เว้ย มุดมาจากไหนอีกวันนี้มากัดข่อย มุดมาจากไหนวะ เอาเดี๋ยวผมเตียลงนะ เอ้ย
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจนะคะ
เอา เตียลงกัน
ที่คอยรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะคำพูดไหนคำพูดใดพูดจาไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ
เอา ครับละ
คลิปนี้ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ ครับไปดิ ครับเสียน้ำ ครับ
ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ